เที่ยวคนเดียว in Edinburgh Scotland เริ่มเลย ที่แรกที่เรามาวันนี้นะ พอดีเดินผ่านก็เลยแวะเข้ามาเลยนะ อันนี้ชื่อว่า St. Giles' Cathedral ก็เหมือนเป็นโบสถ์ที่แบบสวย แล้วก็มีแบบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นจุดหนึ่งที่แบบคนมาต้องมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาแล้ว เมื่อกี้เราก็เข้าไปมันเหมือนจะเป็นแบบห้องลับอะแต่มันก็ไม่ได้ลับแต่มันแบบแอบแอบอยู่ใช่ปะทุกคนมันเหมือนชื่อว่า Thistle Chapel ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่า น่าจะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนเขา created ตั้งแต่1677มั้งเออ1687แล้วก็เหมือนเสร็จสมบูรณ์ในปี 1911นะ เออ นี่เปิด Google ดูเลย
Girl, I know it ain't been easy.
สำหรับมื้อแรกในเอดินเบิร์กเราก็จะกินวาฟเฟิลนะจ๊ะ ที่ร้านชื่อปัปปี้เพื่อนเราบอกว่าอร่อยนะ ร้านนี้ recommend มาก็รอโต๊ะอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าอร่อยขนาดไหน แล้วก็เดินมาแอบไกลเหมือนกันนะ จากบ้านเพื่อนเราอะเป็นโลเลย
You've been splitting even. Baby, I really wanna get to know you right this time.
นี่ทุกคนเราสั่งเป็น maple syrup and bacon waffle ไม่รู้จะกินหมดไหม ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ รีวิวก็รู้สึกว่าก็อร่อยดีแต่ว่ามันเป็นวาฟเฟิลที่แบบ เนื้อมันเหมือนเบาๆแบบ ไม่ได้แบบ cakey หรืออะไรแบบเข้าใจปะคือเนื้อมันก็แบบกรอบๆข้างนอกข้างในก็แบบเหมือนแบบ airy airy อ่ะเออก็เลยแบบรู้สึกว่ากินแล้ว4ชิ้นแต่มันไม่ได้รู้สึกอิ่มเออเป็นแบบ feel นั้นแต่รสชาติอะไรก็คือโอเคเบคอน maple syrup อะไรอย่างงี้เนาะตอนนี้ก็คือบ่ายสองแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเราควรไปไหนต่อดี เพราะเราไม่ได้มีแผนอะไรเลยในทริปนี้ ก็คือกำลังคิดอยู่ว่าจะไป Botanical Garden หรือจะไปอะไร คือตอนแรกอะเราคิดว่าวันนี้เราจะไป Castle ใช่ป่ะ Edinburgh Castle แต่ว่าจองไม่ทัน คือตอนเช้าอะเห็นแล้วว่ามันแบบยังไม่โซเอา แต่พอกดเข้าไปดูอีกรอบก็คือโซเอาแล้วก็เลย book เป็นพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนดี แต่แบบแต่ละอย่างที่เราอยากไปมันแบบอยู่คนละฟากกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออฉันจะไปไหนดีวะ แต่ตอนนี้คิดว่า กำลังคิดอยู่ว่าโอ๊ย แกลเลอรี่หรือจะไป Dean's Village ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกัน ทาดาข้างหลังเราก็คือ Scotts Monument นะทุกคน นี่ คือถ้าดูใกล้ๆแบบ detail มันสวยมากๆเลยนะ แล้วก็เดินมาจากร้านอาหารเมื่อกี้ไม่ไกลมาก แต่เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปให้ตัวเองไปแล้วหนึ่งกลุ่ม ถ่ายด้วยตัวเอง เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือเปิดเลนส์ 0.5 แล้วก็แบบถ่ายเอา ฉันก็คือถ่ายแบบนี้แบบตลอดทั้งทริป
Give me the pieces. That's all I need, babe. Yeah. I wish that you would give me a sign. I've been waiting for the longest. I've been waiting for the moment.
เพิ่งขึ้นบันไดนะทุกคน คือบันไดแบบเยอะมากที่นี่แล้วก็สูงชัน แล้วคือแบบทางก็คือจะเป็น hilly อะไรอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่าใครอยู่นี่นะ ไม่มีทางอ้วนอะคือแบบมันเดินเยอะแล้วก็เดินแบบ ชันๆไง ไม่ใช่เดินแบบราบๆ คือเหนื่อยมากๆจริงๆ แล้วก็แบบเห็นแบบคุณลุงคุณป้าเมื่อกี้ แบกกระเป๋าแล้วเดินขึ้นบันได คือแบบ สุดๆ
I really like you, I say I don't. I really like to tell you, but I won't. Gotta be careful, don't wanna say
Stop ต่อมานะทุกคนเราอยู่ที่ National Museum of Scotland นะทุกคน สวยมากอะแบบอันนี้คือแค่โถง entrance นะยังไม่ได้เข้าไปใน museum แบบดูสิ่งต่างๆเลย คือแค่เข้ามาตรงโถงก็รู้สึกประทับใจแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ แต่เหมือนจะมีแบบพวกแบบ สัตว์หรือ staff อะไรมานี้ เดี๋ยวไปดู
what I've been feeling if you're not feeling the same. I'm not good at reading between the lines.
But I'm not sure you're leaving me any signs. So could you say what's on your mind? If I said I want you, would you want me to? And would you really want me or just something new?
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงแบบที่เขาจะแสดงสัตว์อะไรพวกนี้นะ ที่เป็นแบบสตาฟ ไว้หรือของจริงหรือของเก๊อะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า คือโซนเนี้ยเขาทำแบบออกมาสวยมาก display แบบเก๋แล้วก็สวยมากๆอะทุกคน เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมันจะเหมือนแบบถ้าเราขึ้นไปข้างบนอ่ะ มันก็มองลงมามันก็จะสวยอีกแบบ แล้วก็ แหละเดี๋ยวหาทางขึ้นไปเนาะคือข้างบนมันจะเขาจะทำเป็นเหมือนแบบเขาจะห้อยพวกปลาอะไรไว้เว้ยทุกคน เพื่อที่จะแบบให้มันเป็นเหมือนแบบข้างบนเป็นแบบน่าจะ feel แบบ ocean หรือทะเลอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นแบบพวกโมเดลสัตว์อะไรอย่างงี้เออชอบมากเลยอ่ะก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะว่าเป็นยังไง
'Cause some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough that
ทุกคนเขาทำแบบให้มัน size to scale เลยนะ ก็คือแบบ ช้างอันนี้ก็คือแบบใหญ่แบบเท่าของจริงเลยอะ แล้วอันเนี้ยก็คือแบบ เขาทำเหมือนมากอะ เหมือนแบบเหมือนมากมากจริงๆ นี่ polar bear
I'm bad at love. But if loving me is something you still wanna do, just want me to, well, want me to. 'Cause I've been going crazy trying to keep it.
นี่เดินขึ้นบันไดมาข้างๆนะ ตอนนี้อยู่ชั้น3ก็คือเป็นชั้นที่เราสามารถมองเห็นปลาที่ลอยอยู่ข้างบนอากาศแบบนี้นะจ๊ะ แต่รู้สึกว่าข้างล่างสวยกว่าเยอะ มุมนี้คือสวยมากอะอยากถ่ายรูป แต่ทำไงดีนะ ทุกคนจะบอกว่าโลกกลมกว่าที่เราคิดมากๆ ก็คือเมื่อกี้เราบอกว่าอยากถ่ายรูปตรงนั้นใช่ปะตอนแรกก็คิดว่าแบบเออจะตั้งแบบขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้มีโต๊ะไม่มีอะไรใช่ปะตั้งก็คือแบบไม่สวยแน่ๆ เราก็เลยแบบบอกแบบเออขอให้คนช่วยถ่ายรูปให้หน่อย ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบดูน่ารักมากๆเราก็เลยแบบเออขอเออแบบ can you help me อะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบถามเขาว่าแบบเออ you มาเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วสรุปอะเขาเรียนที่อังกฤษแล้วเรียนเมืองอะไรแกเรียนเมืองเดียวกับฉันเลยเรียนที่ลิเวอร์พูลอะเราถามอะไรไปก็คือแบบตรงหมดเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบสุดๆแล้วเขาก็มา solo travel คนเดียวด้วยอะไรเงี้ยคือแบบโลกมันกลมกว่าที่เราคิดจริงๆแล้วทุกคนคือแบบคิดดูดิเราแบบ randomly มา Edinburgh คนเดียวแล้วก็แบบ ขอให้คนถ่ายรูปคือแบบ เราแจ็คพอตเป็นคนที่แบบเฮ้ยไปมหาลัยเดียวกับเราด้วยอะแล้วคืออยู่มหาลัยเราก็ไม่ได้แบบรู้จักเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ สุดๆไปเลย <laughs> เออก็เดี๋ยวไปเดินเล่นต่อนะจ๊ะ
All night.
Yeah. I've been waiting for the longest. I've been waiting for the moment.
ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่โซนแบบ transportation กับ communication นะ ก็ตอนนี้มัดผมแบบว่าร้อน เออ ข้างล่างอ่ะ มีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องบินแล้วก็มีรถอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวลงไปดูแล้วก็มีโซนฝั่งนู้นที่เพิ่งเดินผ่านเป็นเหมือนแบบแฟชั่น คือเราเห็นจากด้านบนก็คือคิดว่าจะลงไปดูเพราะชอบ
All night. Maybe we can start, get a little taste. Spin around just so I can see the cake. Baby running back, think I lost my place. Gotta slow it down, no it ain't a race. If I go too far, girl, don't hesitate to put me in my place, to get in my face. I'm just trying to learn why you educate. Taking notes just so I can get it straight. Nothing like a real good loving. Nothing like someone you can trust in. Spend my whole life trying to find something. Yeah, I think I found it with you. Didn't even see this coming. All so sudden, now we're sitting here touching. Spend my whole life looking for nothing. Yeah.
ทุกคนคือชุดนี้ใช่ป่ะ เมื่อกี้ก็คือแบบจะเดินผ่านปกติไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อะไร แล้วก็ลองอ่านตรงป้ายนี้ดูใช่ป่ะ แล้วก็แบบ เฮ้ย มันทำมาจาก Band-Aid อะคือแบบที่พันแบบเหมือนเวลาเราปวดขาอะไรเงี้ยที่แบบพันขาอะไรเงี้ย เหมือน feel แบบเรียกว่าแบบผ้าก๊อซปะ คือชุดนี้ทำมาจากผ้าก๊อซอะสุดยอดอะแล้วแบบมันไม่เหมือนแบบใช้วัสดุจากแบบโรงพยาบาลหรือแบบ medical stuff อะคือมันดูแบบเป็นชุดที่สวยจริงๆ
'Cause I've been going crazy trying to keep it in my chest, acting like there isn't something I wanna confess. When I'm dying to admit you got me head over my heels, but I keep overthinking, now I'm all up in my feel so bad holding it all inside. I just wanna tell you what's on my mind. But before I cross the line, tell me if I said I want you, would you want me to? And would you really want me or just something?
อุ้ยน้อยใจ robot อะคือแบบเราก็ให้เด็กไปทำก่อนใช่ปะไปแบบเหมือนพิมพ์ชื่อว่าอยากได้ชื่ออะไรแล้ว robot มันก็จะแบบเหมือนเรียงตัวอักษรให้เรา แล้วพอเสร็จแล้วถึงตาฉันพิมพ์ชื่อเสร็จปั๊บเครื่อง shutdown งงมาก เสียใจอะโซนนี้ชั้นล่างเขามีแบบกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆก็คือเหมาะสำหรับเด็กมากหรือแบบมากับเพื่อนสนุกๆอะไรเงี้ยแบบอันนี้ก็เป็นแบบ reaction game นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
If some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough that I'm bad.
หลังจากที่เราเดินไปประมาณ2ชั่วโมงทุกคนไม่ขำมาก ก็เป็น museum ที่แบบใหญ่แล้วก็หลากหลาย แล้วก็แบบ kid friendly มาก เออ ชอบนะ รู้สึกว่าแบบ มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็มีอะไรให้ดูเยอะมากๆแบบใครชอบอะไรก็คือน่าจะมีแบบตอบโจทย์ทุกๆคนเลย แล้วก็เข้าฟรีด้วยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะ ก็ต้องคิด ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีเหมือนกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเราไปโผล่ที่ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ตรง Victoria Street นะทุกคน คือตรงเนี้ยมันจะแบบ เป็นตึกแบบสีๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบบโค้งๆ เป็นทางลงมานะ แล้วก็มีร้านแบบ Independent Street แล้วก็ร้านอาหารอะไรแบบนี้ด้วย ตรงนี้เขาก็บอกว่าคนมาแล้วก็มาแล้ว รีวิววันแรกนะคะ เหนื่อยมาก ตอนนี้นั่งอยู่ในสวน น่าจะชื่อ Princeton Garden อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า เออ ก็คือวันนี้เหนื่อยมากแบบเดินทางทั้งวัน เมืองนี้นะ ที่เราเดินมาเรารู้สึกว่ามันเป็น combination ของความเมือง เมืองก็คือมีความแบบ มีตึกเยอะๆ แล้วก็มีพวกร้านแบบ ร้าน shop ต่างๆอะไรอย่างงี้ก็คือยังมีแบบ H&M มีอะไรเงี้ย คือมีความแบบเจริญอยู่ แต่ก็คือมีความธรรมชาติสูงมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบมี garden มีสีเขียวเยอะอะเออคือรู้สึกว่าเป็นเมืองที่แบบดีนะแบบเหมือนเป็น combination ที่แบบมันลงตัวจริงๆอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าถ้าแบบอยู่นี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่ว่าก็คือเหนื่อยอะแบบมันเดินเหนื่อยมันไกลแต่ละที่แล้วก็ มันเดินขึ้นเขาลงเขาเท่านั้นเอง แล้วที่เนี่ยคือขอบ่นหน่อย ว่าหาแบบ พวกร้านสะดวกซื้ออะไรอะยากมากๆเลยอะอย่าง มานี่ใช่ปะ คือเดินทั้งวันน่าจะเจอ Sainsbury Local แค่สามรอบ แล้วไม่ ยังไม่เห็น Tesco แม้แต่อันเดียวแบบไม่เห็นมี Tesco เลย Tesco Express Tesco อะไรไม่มีเลย แปลกมาก ก็หาร้านสะดวกซื้อที่แบบขายน้ำขายอะไรแบบยากมาก แต่สุดท้ายฉันก็ไปหาจนได้นะ เพิ่งได้ดื่มน้ำขวดแรกของวัน นอกเหนือจากการที่เรากินที่ร้านอาหาร ก็จริงๆทริปเนี้ยเป็นทริปที่แบบกระทันหันปุบปับมากก็เริ่มจากที่เราติวสอบแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเครียดฟุ้งซ่านใดๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องการ escape ไปเที่ยวที่ไหนสักที่ก็เลยมา land ที่ Edinburgh เพราะว่าที่เนี่ยเพื่อนเราอยู่ก็คือแบบมาอยู่กับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนอ่ะไม่ว่างพาไปเที่ยวก็เลยอ่ะฉันต้องเที่ยวคนเดียว จริงๆทริปนี้อ่ะจองวันจันทร์เดินทางวันอังคารก็คือวันนี้ ก็นอนไปประมาณ4 ชั่วโมง ครึ่งอะไรมาเนี้ยแล้วก็เกือบไม่ตื่นด้วยนะ ก็คือเสร็จแล้วก็ไปสถานีรถไฟเพื่อที่จะ catch train ตอน6โมง45อ่ะ6โมง45 ฉันก็เดินทางมา Edinburgh ใช้เวลาประมาณน่าจะ 3 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ก็นั่งมาถึง แล้วก็ที่เนี่ยคือมันแบบ hilly มาก แล้วเราก็ไม่เคยมาไง แล้วก็คือแบบบันไดเว้ยสูงมาก ฉันก็คือต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันได ทางที่มันน่าจะมีทางอื่นนั่นแหละ แต่ว่าฉันหาไม่เจออะไรเงี้ย เออ ก็คือแบบเหนื่อยตั้งแต่เริ่ม บันเทิงตั้งแต่เริ่มเลย แต่เอาจริงป้าคือมานี่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ย feel มันดี feel มันได้มากๆอะรู้สึกตัดสินใจถูกที่ฉันมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย เออรู้สึกว่าแบบมันฮิวใจได้จริงๆ ถึงแม้ว่าฉันจะไปเที่ยวคนเดียวก็ตามเรารู้สึกว่าเหมือนพอเราไปเที่ยวคนเดียวแบบบ่อยครั้งมากขึ้นอะเออ มันก็เหมือนแบบเริ่มชินแล้วก็เหมือนแบบเริ่มเก่งขึ้นอะไรเงี้ยแบบการตัดสินใจอะไรเงี้ยปกติอาจจะแบบครั้งแรกอาจจะใช้เวลาในการตัดสินใจสิ่งต่างๆแบบนานอะไรเงี้ยหรือแบบเฮ้ยเอาอันนี้ดีไหมหรือไปอันนี้ดีหรือจะเอาไงกับชีวิตดีอะไรเงี้ยแต่พอแบบเหมือนพอรอบสองรอบสามหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบดีขึ้นแบบมันคิดเร็วทำเร็วมากขึ้นอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีhappy แล้วก็มันมีคนอื่นๆที่แบบเขาก็solo travel เหมือนกันนะคือมันไม่ใช่แค่เราเว้ยคือมันมีคนอีกมากมายที่เขาก็solo travel เหมือนกันอะ
That in love. But if loving me is something you still wanna do, just want me to, want me to. If I said I want you, would you want me?
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างชื่อ St. James Quarter นะ ก็ห้างแบบดูใหม่มากเลยอะแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ มีร้านเยอะ แล้วก็เดินแบบชิลๆแบบสวยๆอะไรเงี้ย จริงๆดีไซน์สวยมากเลยนะห้างเนี้ย ก็คิดว่าจะกินข้าวที่นี่ เพราะว่าขี้เกียจไปที่อื่นแล้วเหนื่อย ก็เดี๋ยวเหมือนเพื่อนบอกว่ามีร้านที่แบบอร่อยหรือเปล่า ชื่อมากิ แล้วก็มีแบบพวก food court อะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างเพราะหิวมากแล้วอะตอนนี้น่าจะแบบทุ่มกว่าใกล้2 ทุ่มแล้ว สำหรับมื้อเย็นวันนี้ก็คือ end up ที่เป็น food court ของ St. James Quarter นะทุกคน ก็คือชื่อ Bonnie and Wild ก็เห็นร้านชื่อ Salt and Chili Oriental ก็คือเป็นเหมือนแบบร้านน่าจะร้านอาหารไทยแหละ เออแล้วแบบคนฝรั่งสั่งเยอะมากๆแบบขายดีที่สุดแทบจะที่สุดใน food court นี้แล้วเราก็เลยเออลองดูสั่งดูนะ อันนี้เราสั่งเป็น น่าจะ Scottish Honey อะไรสักอย่าง Scottish Honey Chili Chicken อะไรมานี้ ราคา 11 ปอนด์นะ ก็แพงอยู่ถ้าแบบเทียบกับเมืองไทยอย่างงี้นะ แต่ว่าถ้าที่นี่ก็ average ประมาณนี้แหละ 10 ยูโรได้10 ปอนด์นะ ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะแล้วกินข้าวเสร็จก็คงจะกลับบ้านเลย
And would you really want me or just something new? 'Cause some things never change, are you okay with that? And that might be a problem, I should say it's bad enough.
ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ อิ่มมากเขาให้เยอะมากเลย แล้วก็ตอนนี้น่าจะกลับบ้านแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไป Calton Hill ไหมแต่ว่าคิดไปคิดมามันแบบมีแต่หมอกเนาะขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรเพื่อนบอก ก็เลยแบบโอเค แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็กลับบ้านไม่ถูกนะจ๊ะ เปิด Google Map ไม่ได้ เออ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ Day 2